ตั้งแต่จำความได้ ศิลปะคือโลกทั้งใบของฉัน ความฝันของฉันคือการได้เรียนที่ศิลปากรสนามจันทร์ แต่เส้นทางนี้ไม่ง่ายเลย ครั้งนี้ฉันต้องทำให้ได้
ความพยายามไม่เคยทรยศใคร และจุดเริ่มต้นของศิลปินอยู่ที่นี่